5 เคล็ดลับดูแลฝ้าจางผิวสวยใสในหน้าฝน หน้าฝนนะคะ หลายคนก็เจอปัญหาเรื่องของผิวนอกจากฝ้าแล้ว ผื่นคันก็มาสิวก็มาด้วย วันนี้ห้ามพลาดเคล็ดลับที่แบ่งปันกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยกับเคล็ดลับแรกค่ะ เคล็ดลับแรกเนี่ยเกดจะให้เรื่องของการทำความสะอาด อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะผิวในช่วงหน้าฝนเราผ่านทั้งเรื่องของลมด้วย ตีแล้วก็พัดมาอย่างแรงเลย มีทั้งฝุ่นละออง มีทั้งเชื้อโรค ผ่านทั้งเรื่องของละอองฝนที่มันสาดเข้ามานะคะ หรือบางคนเนี่ยเปียกปอนไปเลยทั้งตัว แน่นอนน้ำฝนมันก็ช้าเอาเรื่องของสิ่งสกปรกฝุ่นควันต่างๆ มามลภาวะเป็นพิษมันก็อยู่ในฝนตรงนี้นะคะ สิ่งที่มันจะทำก็คือทำให้หมักหมมเรื่องของเชื้อโรค เชื้อรา ความอับชื้นต่างๆ มันก็นำพามาให้ผิวเราหมองคล้ำด้วย เกิดฝ้ากระจุดด่างดำสิวก็จะมีด้วยนะคะ การทำความสะอาดผิวแน่นอนสำคัญมากๆ ต้องแน่ใจว่าสะอาด ต้องแน่ใจว่าทำความสะอาดหมดจด โดยที่ไม่ชะเอาความชุ่มชื้นออกไป เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยหลายคนล้างหน้าบ่อยหรืออาบน้ำบ่อย ผิวมันจะแห้ง ต้องดูแลในเรื่องของตรงนี้ด้วย เลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟตก็คือไม่มี SLS ตรงนี้สำคัญผิวเราจะได้ไม่แห้งตึง แล้วเวลาล้างหน้าเอาอุณหภูมิน้ำปกติค่ะ อย่าเอาน้ำอุ่น เพราะยิ่งเราอาบน้ำบ่อย หรือว่าอาบน้ำนาน ถูขัดนานนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปโดนโคลนโดนอะไรเหนียวเหนียวเหนอะหนะเนี่ยอาบน้ำนานขึ้น การอาบน้ำด้วยอุณหภูมิที่สูง มันก็จะชะเอาความชุ่มชื้นออกไป เกดแนะนำนะคะ ตัวสบู่เด็ดมากๆ ถ้าเป็นสิวเป็นฝ้าแนะนำตัวนี้เลย สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ตัวนี้จะมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งช่วยในเรื่องของลดแบคทีเรีย สิวเนี่ยก็จะดีขึ้นทั้งสิวฮอร์โมน สิวผดผื่น หรือว่าสิวหรือว่าฝ้าต่างๆ ผื่นคันก็ได้ด้วยนะคะ เด็กๆใช้ได้ เพราะตัวนี้เนี่ยฟองไหลเข้าตาก็ไม่แสบตาด้วย คนที่มีปัญหาเรื่องผื่นคันในช่วงนี้คันตามแขนขาหลังเนี่ยสิวตรงหลังก็ใช้ได้ค่ะ ไม่มีสารซัลเฟตแต่ปรุงจากน้ำมันธรรมชาติ ตรงนี้ก็สำคัญค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวน้ำผึ้งก็จะทำให้บำรุงผิวพรรณด้วย แนะนำตัวแรกเลยนะคะ เคล็ดลับที่2ก็คือช่วงนี้งดแต่งหน้าหรือแต่งหน้าให้เบาบางหน่อยไม่ต้องหนามาก เพราะเราจะต้องทำความสะอาดผิวยิ่งผิวที่แต่งหน้าหนาๆ บวกรวมกับความเหนอะหนะของความแฉะชื้น ของลมของฝุ่นของน้ำฝนเนี่ยจะทำให้หน้าเราสะสมแบคทีเรียเยอะขึ้น แล้วเราก็ต้องหาบำรุงนะคะบำรุงผิวไม่ให้ขาดความชุ่มชื้นค่ะ เคล็ดลับที่ 3 คือกันแดดยังไงก็ต้องทา ช่วงที่เป็นหน้าฝนก็สังเกตไหมก่อนฝนจะตกแดดเปรี้ยงเลย UV สูงมากๆทำให้เราเจอในเรื่องของ UV ทำร้ายฝ้าเข้มขึ้น หน้าคล้ำริ้วรอยมาด้วย ก็อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ ไม่ว่าวันฝนตกแดดออก วันที่อยู่กลางแจ้ง หรือว่าอยู่ในออฟฟิศในร่ม เราก็ต้องทาด้วย ฝ้ามันก็จะมีเกราะคุ้มกันค่ะ เคล็ดลับที่ 4 นะคะ น้ำดื่มสำคัญมากๆ เพราะว่าผิวจะขาดความชุ่มชื้นได้ง่าย เกตที่เกตบอก บางคนเนี่ยก็คือบางทีเห็นว่าอากาศมันเย็นลง ก็จะดื่มน้ำน้อยเพราะกลัวปวดชิงช่องทำให้ดื่มน้ำไม่ถึง พอดื่มน้ำไม่ถึงเนี่ยผิวแห้งเลย ก็ต้องดื่มน้ำให้ถึงวันละ 2-3 ลิตรนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ดีท็อกซ์พวกของเสียเนี่ยออกไปด้วย เคล็ดลับสุดท้ายค่ะ เคล็ดลับที่ 5 ที่จะดูแลผิวในช่วงหน้าฝนแบบนี้ ก็คือในเรื่องของการกิน เราก็เสริมเลยวิตามินซีนะคะ ช่วยป้องกันหวัด หรือถ้าไม่ได้กินอาหารเสริมแบบเป็นวิตามินซี เลือกผักผลไม้ก็ได้ที่มีวิตามินซีสูง จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ผิวพรรณเราก็จะดีด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่แนะนำชุดดูแลฝ้าที่เห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ตัวแรกเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ เติมน้ำให้ผิวด้วย ยกกระชับแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว คนที่มีริ้วรอย มีอาการแสบแดงเวลาออกแดดแพ้สารนะคะ แนะนำเซรั่มตัวนี้เลยเด็ดมากๆ รีวิวเพียบค่ะ ตัวกันแดดสำหรับผิวแพ้ง่ายก็ยังใช้ได้ บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกกันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าทาแล้วออร่ากระจ่างใสแบบนี้เลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ สบู่ที่แนะนำสบู่สมุนไพรชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษทักเลยนะคะ